หล่อห้างแตก เจ้าชายลักยิ้มเฉิดฉายกลางกรุงใครเห็นก็ใจละลาย ตกแฟนไทยเข้าด้อมกันรัวๆเลยจ้าสำหรับพระเอกดาวรุ่งแดนกิมจิคิมมินกยู คิมมิงิว คุณเลขาชาสุดหล่อจากซีรีส์ Business Proposal ที่ล่าสุดเดินมาประเทศไทยอีกครั้ง พร้อมเฉิดฉายด้วยลุคหล่อเท่เดินพรมแดงในงานฉลองเปิดศูนย์การค้าสุดยิ่งใหญ่ เอโมสเฟียร์ ในงาน The M A G N I F I C E N T C E L E B R A T I O N P H E N O M E N A ผู้คนที่ได้อยู่ใกล้หรือพบเห็นคิมมินกยูต่างตกหลุมรักกันรัวๆหล่อออร่าสะพรั่งมากๆ รวมถึงไปลักยิ้มพิมพ์ใจที่ทำเอาหลายคนหัวใจว้าวุ่นไปตามๆกัน คิมมินกยูตั้งใจใช้เวลาอยู่ที่ประเทศไทยนานสามวันนอกจากจะมาทำงานแล้ว เจ้าตัวยังเตรียมไปแวะร้านนวดสมุนไพร ชิมอาหารเจ้าเด็ดแวะไปนั่งชิลร้านกาแฟอีกด้วย